มันถึงจะเดินได้
อ๋อนี่จะเป็น
ตกแต่ง
ตกแต่ง
นี่
รองเท้า อ๋อ DIY
แล้วนี่มีตุ๊กตาด้วย
DIY DIY เยอะมากคุณเขาได้อะไร
มีแม่
อ๋อเขาได้แมนแมนไหนโชว์หน่อยสิ
แต่มันเดินได้นะ
โอ้โห นี่พี่ดีก็ได้แล้วใช่ไหมคะ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ บอกว่าได้แล้ว
แบบอันนี้ค่ะ
แต่ อันนี้เหรอ เฮ้ย
ไม่รู้
อ๋ออันนี้มันจะเป็นแบบ ตุ๊กตาอาบน้ำได้อ่ะ แต่อันไหนนะพี่ที่พี่ดีเลือกอ่ะ
อันนี้จะ
พี่ดีเลือกอันไหนไหนบอกเพื่อนสิ เฮ้ย โอ้ตัวนี้น้ำยาทำเล็บโอ้โหสวยมากเลย
หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ โกโกวา
สวัสดีค่ะ
ปล่อยพลังโกโกวาทำไง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุด
วันนี้เราจะไปซื้อของเล่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปร้านของเล่นกันอ่ะเราไปเลยกันไหม เราไปดูกันเลยไหม
ไปเลย โอเคค่ะ
อ่ะไปกันเล
ฟิว
ย
ขึ้นรถกันค่ะ
อ้าวตอนนี้เรามาถึงร้านของเล่นแล้วใช่ไหมคะพี่ดี เดี๋ยวไปดูก่อนว่าพี่ดีจะเอาอะไรอ่ะพี่ดีไปเอาเลยเร็วพี่ดีอยากได้อะไรคะ โอ้ เยอะมากคุณเขาได้อะไรอ๋อเขาได้แมนแมนไหนโชว์หน่อยสิ
มีแม่
โอ
ได้นะมันเดินได้
้ น้อง
นี่ตัวนี้มันตาเรืองแสงได้ด้วยนี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็น แต่มันต้องใช้สายก่อนนะ มันถึงจะเดินได้
อ๋อนี่จะเป็น
ตกแต่ง
ตกแต่ง
นี่
รองเท้า อ๋อ DIY
แล้วนี่มีตุ๊กตาด้วย
DIY DIY ใช่
อันนี้เหมือนจะเป็น
คือของเล่นเยอะอ่ะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร
ตัว
แต่งตัว อันนี้แต่งตัวนะคะ สวยมากเลย
เครื่องแต่งตัวหมดเลย
ชุดนี้น่ารักมากเลย
หนูบอกว่าหนูอยากได้เพราะว่านี่ตัวละครน่ารักมาก
นี่
นี่ก็เป็นแบบเซตบ้านมีบันไดนะคะ
ในบ้านมีบันได
เปิดออกได้
เปิดออกได้
มันเป็นแบบตอนแรกมันจะเป็นปิดแล้วมันก็จะเปิดออก
โอ้ อะไรคะ
ตามมานี่เลย
เอาอะไรอ่ะหนูอยากได้อะไร ดูสิ คุณเขาได้แล้วนะเนี่ย นี่พี่ดีก็ได้แล้วใช่ไหมคะ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ บอกว่าได้แล้ว ได้ อันนี้เหรอ เฮ้ย
ไม่รู้
อ๋อ นี่มันจะเป็นแบบ ตุ๊กตาอาบน้ำ ได้อ่ะแต่อันไหนนะพี่ที่พี่ดีเลือกอ่ะพี่ดีเลือกอันไหนไหนบอกเพื่อนสิเฮ้ย โอ้ตัวนี้น้ำยาทำเล็บสวยมากเลยดูสิมีหลายสีนะมี glitter ด้วย
ถ้าเราทำมันจะเป็นยังไง
เอ้ยมีที่เป่าด้วยมีที่เป่าด้วยเอาตัวนี้ใช่ไหมอ่ะพี่ดีหยิบเลยค่ะ หยิบเลยเอาแล้วใช่ไหม
เด็กอยู่แล้วมันจะเอามาใส่
เอาเลยเอาเลยลองดู ทาเล็บเป็นหรือเปล่า อ่ะโอเคหยิบมาเลยค่ะ
หนูเคยเอาอันนี้
เอาโชว์เพื่อนๆหน่อย
หนูไม่เคยเอาอันนี้
โอ้โห
มันมีสองเซต
สวยสวยสวย
อันนี้6 ขวบ
เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้ดีกว่ามันมีว่าตัวนี้สวย
อันนี้3 ขวบ
ตัวนี้จะมีให้เล่นเยอะกว่า เอาตัวนี้
แต่ อันนี้มันมีให้เล่นเยอะกว่าไม่ใช่หรอ
ไม่ตัวนี้แหละ